ลูกตะวันเก็บขึ้นไป เก็บขึ้นไป เอาขึ้นใหม่แล้ว เอาขึ้นไปลูกหนึ่งเอาขึ้นไปลูกหนึ่งโอ้ยโอ้ยตีนหัวตีน หัวตีนเตงไม่เอาแล้วหนูต้องค่อยๆเอานี่เอางี้ทำงี้เอาขึ้นงี้ตะวันนี่ขึ้นบนนี่นี่อย่างเงี้ยพอแล้วลูกนะเบาเบาเบาค่อยๆค่อยๆเออขึ้นไป ขึ้นไปปล่อยไปไหลลงมาอ่ะปรบมือปรบมือปรบมือให้ตัวเองก่อน
ปู่จ๋าปู่จ๋าปู่
ใครเก่งครับใครเก่งลูกเบาเบาหล่นใส่หัวตะวันหัวแตก <laughs> หัวแตกหัวแตกพอแล้วพอแล้วอืมอืมปรบมือปู่จ๋าเขาบอกปู่จ๋าปู่เจ๋ไหนเรียกป้าก่อนป้าอยู่ไหนวะป้าอ่ะป้าก่อนเอ๊ะไหนเอ๊ะตรงไหนปรบมือเก่งแล้วโบเบแล้วลูกโบเบยังโบเบยังอีกลูกมาอีกลูกก็ขึ้นอ่ะโบเบก่อนปรบมือทีนี้ปรบมือโบเบโบเบก่อน <laughs> เอาอะไร